สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะเข้าแล้วนะครับสลับในสูตรนี้เข้าตรงๆออกตรงๆนะฮะในงวดแรกลงไปไม่เข้านะครับย้อนหลังไปนี่6งวดนะลงปุ๊บหลุดปั๊บนะลงงวดที่2ถึงจะเข้านะครับงวดแรกไม่เข้างวด2เข้านะครับหรือถ้าไหนอยากมาเป็น FC ตัวยงนะฮะคัดเน้นๆเน้นๆนะครับเนาะเม็ดเดียวฟันเม็ดเดียวหวยลาวข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้บ้านเขียวนะเป็นกลุ่มแนวทางหวยเท่านั้นนะครับเนาะนั่นแหละนะก็จะมาตามในสูตรนี้สูตรนี้ชื่อสูตรว่าสูตร82นะสูตร82นะครับมีชื่อสูตรด้วยเนาะสูตรไหนเข้าก็เอามาใช้ต่อนะสูตรไหนไม่เข้าก็ปล่อยทิ้งปล่อยผ่านไปนะครับสำหรับในหวยในวันจันทร์เนาะเนี่ยเนาะ ชน4ทั้ง3สูตรเลยนะเสียดายไม่จับไปให้4 5นะ4 4 5 5เนาะ คิดว่าจะมาเบิ้ลนะไม่เบิ้ลเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะสำหรับในสูตรหวยวันจันทร์และล่าสุดวันพุธนะรอติดตาม แล้วก็ในตรงนี้ก็จะมาดูในสถิติในตรงนี้ด้วยที่ผมเน้น4อันนี้มาจากไหนก็คือ มี9ด้วยเนาะเด่น4เด่น9เนี่ยตรงเนี้ย เลขมันออกคล้ายๆกันนะ77 77เนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะก็จะมาดูในตรงนี้ด้วยนะครับมาดูในสูตรกันก่อนเลยนะครับสูตร82สูตร82นะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะออกไปในที่ใน3 8 4 5 7 9นะ7มาอีกแล้วนะครั้งก่อน77รอบนี้79 45ก็ออกเหมือนหวยไทยเลยนะครับเนาะรอบที่แล้วออก45นะครับรอบนี้นะครับออก37ซะเนาะนะครับเนาะ วันที่19นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ มาหานะครับในชุดแรกก็คือเอา8นะครับ กับ2นะหลักแสนหลักหมื่นนะครับ8 2 8 2อันนี้นี่จับบวกกันเนาะนะครับก็นะครับได้งวดก่อน ได้4แล้วก็2นะ8บวกกันกับ6เป็น14 0บวกกันกับ2ได้2นี่ก็เลยได้4กับ2ได้หลัก10ล่าสุดนะครับ8บวกกันกับ3เป็น11นะครับแล้วก็2บวกกันกับ8เป็น0ก็จะได้เลขเด่นนะครับ2ตัวมา1ตัวเอาไว้ในหลัก10แล้วกันนะครับเนาะส่วนในที่หลักหน่วยนี้ก็จะนำ8นะครับแล้วก็7 8นี่จะบวกกับหลัก10นะครับเนาะ8บวกกันกับ7นะครับเป็น15ได้5นะครับใส่5ตัวนี้ก็พอนะครับแล้วก็อีก3ตัวเด่นก็คือ9บวกกันกับ7นะครับเป็น16ก็ได้6นะก็จะ ลดแต้ม6 5 4ก็แสดงว่ามันชนกันในชุดนี้นะตัดออกไปก็เหลือ6ชุด เนี่ยเหมือนในงวดก่อน7บวกกับ7เป็น14 4 3 2นะลดแต้ม ล่าสุดเนี่ยก็จาก8ชุดนะครับเหลือ6ชุดเท่านั้นนะครับยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้ นะครับ ลงงวดที่2นะครับสะพานนะครับลงงวดที่3นะจะเป็นยังไงนะครับจะมาหรือไม่มาออกหรือไม่ออก ก็อาจจะมารอดูในสถิติตรงนี้ด้วยนะครับนั่นแหละนะ บางท่านมาดูในตรงนี้ เน้นแค่ในเด่น4ชุดเด่น4นะครับแค่นี้ก็พอนะครับเนาะมาดูในตรงนี้นะครับก็38 4 5 7 9เนาะแล้วก็ในตรงนี้ ถัดมาจากในตรงนี้นะครับ4 6 6 3 4 6นะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน3 3 3 9 8 4 6ส่วนในตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน0 0 2 5 0 0นะฮะ ก็ สำหรับในตรงนี้ฝั่งนี้นะงวดที่แล้วตำแหน่งตรงนี้ไม่มาเนาะปกติมันจะมา1กับ2นะ แต่ในฝั่งนี้ก็ยังมาอยู่เนาะก็แสดงว่าเน้นฝั่งนี้แล้วกันที่มันเข้านะครับ ก็คือเน้น4กับ6วิ่ง4วิ่ง6นะ ส่วนฝั่งนี้งวดก่อนมันอาจจะเพิ่มมาตรงนี้250นะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง250เนี่ยนะหรืออาจมาจับคู่กันก็ได้นะครับ ก็เท่าที่ดูตรงนี้แล้ว ก็อาจจะสลับในตรงนี้ก็ได้เนาะ4เนี่ย4กับ6เนี่ย สลับกันเป็น4 8 4 9 4 3 6 4 6 8 6 9 6 3เนี่ยหรือสลับกัน250สลับกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะ เหมือนในครั้งก่อนนะที่มันสลับกันนะครับนี่ก่อน77ก่อนที่มา77เนี่ยมันก็สลับกัน นี่อันนี้1 1 6นี่ก็มา16อันนี้15นี่ก็มา15เนี่ย นะหรือจะเอาฝั่งนี้ไปสลับนะเผื่อจะได้เลขเด็ดนะฮะ ก็4เมื่อกี้สูตรมีไหมสูตรมีไหมเลขเด่น4 6 2 5 0อาจจะเน้น0ก็ได้นะครับเนาะ นี่มี0แล้วก็5เนี่ยเน้น0กับ5ก็ได้นะครับตัด1 6 1 4ออกไปเลยก็ได้นะครับก็เหลือ1 2 3 4 4ชุด1 2 3 4ใช่4ชุดนะ4ชุด4ชุดนะครับ หรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนในนะครับหวยในวันพุธเนาะ หวยในวันพุธพุธที่แล้วก็ไม่เข้านะครับเนาะสูตรวันพุธนี้ ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสลับในสูตรนี้นะฮะสูตร82นะครับสูตร82 ก็ในครั้งล่าสุดที่มันไม่เข้าเนี่ยนะครับงวดแรกที่มันไม่เข้าเนี่ย มันก็ยังมาเลขเด่นอยู่เนาะเนี่ย8 7 6นะมา7มา8นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าอ่ะหลักหน่วย5 6 4นะ4 5 6เนี่ย4 5 6อ่ะมีอยู่ในตรงนี้ด้วยนะครับ4 5 6หวยลาวซื้อเลยนะครับงวดนี้มี4 5 6แน่นอนนะครับผมว่า อ่ะจะมีไม่มีมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นเลยกันนะครับซึ่งถ้าถามว่าชอบตรงนี้ไหมนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนมันสลับไม่เข้าเนาะ สลับ4 5ตรงนี้ก็ไม่มี5นะครับ สลับ9 7ตรงนี้ก็ไม่มี7นะฮะเนาะ นะครับ ก็อ่ะลองดูนะครับสลับกันอีกแล้วกันนะ4 6ก็4 6นะถ้าสลับในตรงนี้ก็จะมีนะครับในที่4 4 8 4 9 4 3 6 6 8 6 9 6 3เนี่ยถ้าสลับกันอยู่ในตรงนี้เอาตรงนี้เป็นเด่นๆแล้วกัน4กับ6ก็จะได้ชุดประมาณนี้6ชุดนะ หรือใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ใน6ชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะหรือเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้บ้านเขียวนะครับภาษาอังกฤษนั่นแหละนะที่ปักหมุดไว้ให้แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ